ปลัดขิกเสน่ห์เมตตามหานิยม ขายดิบขายดีทำกำไรสำเร็จผลต้องบูชาปลัดขิกไม้มหามงคล รวยแน่นอน สาลิกาหลงรัง บูชาค้าขายดี มีเสน่หาพาหลงไหลด้วยบูชาสาลิกาหลงรัง สาลิกาลิ้นทอง บูชาดี มีโชคลาภพูดจาสิ่งใด ศักดิ์สิทธิ์มิตรสหายเยอะค้าขายดี รุ่งเรือง รักยมมหาเฮงรักยมมหาเฮง บูชาได้ บูชาดี มีโชคลาภถูกหวย รวยตัวเลข มหาเฮงร่ำรวย สีพึ่งมหาเสน่ห์บูชาแล้วมีเสน่ห์หญิงเห็นชายชอบ ชายชอบหญิงหลง แถมค้าขายธุรกิจไปโลก